ดู UFO
UFO
โอ้ย
โอ้เอ็กคาลิเบอร์กูเหลือจะเชื่อ
อะไรนักหนาเนี่ยเอ้ยมาอีกที่โอเคโอเคเฮ้ยมาไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมี
เอาลงไหมอะ ไม่เอาอีกที่ไง ฮัลโหลเบอร์หนึ่งขึ้นมาไปเอาอีก
มัน
เฮ้ย
ที่ไปเอาอีกที่ไปเอาอีกที่
โอเคโอเค
แม่ เอามันก่อนดีเอามันก่อนดีมันน็อก
เฮ้ยมันล้ม
ตายตายมันตายแล้วมันตายแล้ว
ตาย
โอ้ยมังกร
อย่าบอกนะว่าหุ่นยนต์โอ้ยมังกรสวย
สวย อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ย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 คนโอ
โอ้ยมีคน
้ กูไม่น่านิ่งเลย
โอ้ย
น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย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  ชุบฉันได้ไหมชุบฉันได้ไหมเบอร์สองชุบฉันได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้เลย
มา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 เดี๋ยวช่วย
ไปชุบ ชุบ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  ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
นู่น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 
เพื่อนเขา เดี๋ยวได้เจอแล้ว
เอาเบ้าเอาเบ้าเอียงนะเอียงนะเอียงนะ
มันนี่ไหม
โดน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 
มาอยู่ตรงนู้นเฮ้ยอย่ายิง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 
น็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอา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 ตัวนี้ต้องเอาลงเลยก็ได้นะลงเลยก็ได้ลงเลยเลยลงเลยลงเลย
โดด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 ลงไปโดดลงไปโดดลงไป โถมมันไม่โถมมัน
เออตายหมด
ตายหมดหมด
เอออย่างนี้เล่นมังกรมันต้องอย่างนี้โดดลงไปโถมมันเลย
เรา
อย่าดึงดึง
ใจ
เฮ้ย
ตอนนี้คนนี้คนนี้มา
เฮ้ยมีคน
ไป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 โหมังกรจะแตกแล้ว
ยิงไหนไหนยิงแต่ในบ้านเหรอ
ขึ้นทุกคนขึ้นเร็วๆนะทุกคนขึ้นเร็วๆนะทุกคนขึ้นเร็วๆนะเบอร์สี่อยู่ไหน
ยังขึ้นไปขึ้นไป
กูอยู่ข้างบนกูอยู่บนกูอยู่ข้างบนมึงบินก่อนมึงบินก่อน
บ้านก่อนไม่ทันแล้วเอาเฮียตัวที่มันยิงก่อน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงบ้านตรงบ้าน คนนึงลงไปส่องเลย เชี่ยจะแตก
เฮ้ยขวาขวาเต๋าขวาเต๋าขวานะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งตัวเดียว อีกสองอีกสองตัวอีกสองตัว
ให้ หมด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หมดแล้ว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  เฮ้ย
เชี่ยแล้ว
ว่าแล้ว
ว่าแล้วมีที่อื่นมาอีก
โอ้โหอยู่ไหน
ระวังระวัง
ว่าแล้ว
นี่ไงผลทางการเล่นบนเขา
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เข้าเลยเข้าเลย
สวย
เออ
อุ้ยทำไมกระตุก
นั่นแหละ
คุณระวัง
รู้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 
ไม่ลงนะ
โอ้ยดุเกินดุเกิน
ชาร์จ สวย
เจ็บอยู่กูตัวหลบกูขอไหม
มันล้มไปสองล้มไปสองล้มไปสอง
ครับเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ล้ม มัน
เออตูนอยู่ตรงเนินกูขอมึงได้
ล้มไปสองแล้วล้มไปสอง
น็อกแล้วน็อกแล้วตูนเข้าเข้า
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตัวเดียวตัวเดียวข้างหน้าคุณอ่ะเออ
ไหนวะ
เรียบร้อย
ไหนวะ
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ด้านหน้าอีกต้นไม้ด้านหน้า
ต้นไม้ไหนวะ
เรียบร้อยแล้วตูนออกมาออกมาน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ปลอดภัยปลอดภัย เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน วันนี้ปลอดภัย
ชิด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 
ไหนไหนไหน
มึง
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้
กูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้
ไม่มึงมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ข้างบนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงกูตรงกู เบอร์สามลงเบอร์สามลงเลย
ล้ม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 
สวยสวย
ชุบก่อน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 
โคบไว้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 
ตาย
สองคนสองคน
โคบไปนะโคบไปนะ
นู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยสวย
ล้มล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
ไหนวะ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่เห็นไหมในข้างหน้าน่ะ แม่งไอ้ตั้งโล่ซะงั้นชิบหายนี่ตัวเดียวตัวเดียวเลยเนี่ยมันนอนอยู่ข้างหน้านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
เชื่อกูไม่เห็นมันอยู่หลังเขาอ่ะ
โอเคเข้าเลย
แล้วมันบินปะมันบินปะ
สวย
มึงพลาดแล้วยิงไม่
เอ
โอ้โ
โดน
อ
ห
พลาดแล้วมึงยิงไม่โดนอ่ะกระโดดขึ้นแล้วยิงไม่โดนอ่ะพลาดแล้วแหละ
เนี่ยบอกแล้ว
โอ้กลับมากอบ กลับมากอบกู้แซงทีได้
บอกเลย ไม่ต้องมีชุดหรอก
เกือบตายฟรีใช่ไหมล่ะ เกือบตายฟรีแล้วไหมล่ะ
โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ
ดีนะที่มันไม่สนใจผมเมื่อกี้